สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว <laughs> วันนี้คุณอามีโครงการที่ดีๆ มานำเสนอนะครับ จากเซเลบริตี้ชื่อดังหญิงแย้
ฮ่า
เป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรชาติหมา
ชาติหมา อืม
ทำไมต้องด่าด้วย
ไม่ใช่ไม่ได้ด่า เป็นเอ่อโครงการเนี้ย
อ่านางให้นาง
อุ้ยนมนมฟูขึ้นมาทำไม ต้องเขม่านมก่อน ทีมเพื่อชาติหมา
อือหือ
นะก็จะเป็นหมาอย่างนี้ หรือเรียกว่า Dog Nation นะคะแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วโอเคกว่ามั้ง
โอเคกว่า
Dog Nation นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ รักน้องหมาสงสารน้องหมานะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ด็อกเนชั่นทีม นะคะ
ช่วยยังไงอะไรยังไงคือซื้อเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็จริงๆเขาก็จะมีให้ซื้อเสื้อตัวละสองร้อยบาทนะ
อืมแล้วก็เงินก็ไปไปบริจาคให้กับอืม
ถูกต้องเงินก็ไปบริจาค แต่ว่าทีเนี้ยถ้าถ้าสมมติว่าใครแบบเฮ้ยขี้เกียจจะแบบมีเสื้อเป็นรางอยากจะบริจาค ก็สามารถเข้าไปที่ เฟซบุ๊กนี้ได้เลยนะคะไม่จำเป็น
อืมบริจาคเป็นอาหารหมาอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
ได้เขารับอยู่แล้วนึกออกปะอืมแต่จริงๆว่าถ้าถ้าบริจาคเป็นเงินน่ะดี
ก็ได้ใช่ปะอืม
เพราะว่าเขาสามารถที่จะเอาเงินเราเนี่ยไปบริหารต่อๆได้เลย
อ๋อโอเค
นะแล้วจริงก็มีเยอะแยะเลยนะคะ มูลนิธิที่ช่วยน้องหมา อย่างแย้ก็ช่วยเหลือ ดับเบิลยู เอส เอ พี อยู่อ่าก็คือ
แปลว่าอะไรวะ
ค่ะ ก็คือก็คือเป็นคล้ายๆยูนิเซฟแต่ว่าเป็นเป็นของน้องหมา
ดับเบิลยู เอสเอ พี อ่า
ก็คือบริจาคตัดบัตรเครดิตได้เลย ง่าย
โอ้เลิศมันก็แบบรวดเร็วดีนะ
เออ ใช่ก็เหมือนกับอ่ะปีนึงก็หกเจ็ดพันหรือหมื่นสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกว่าเราจะบริจาคเดือนเท่าไหร่นะคะอะไรประมาณนั้น
ได้ได้ อืม เป็นโครงการที่ดีสวยแล้วยังจะมีน้ำใจอีก
ใช่สวยแล้วยังมีน้ำใจแล้วก็ใจบุญ อ่าชาติหมา
ก็ใครอยากจะบริจาคก็เข้าไปตามที่ หญิงแย้บอกแล้วกันนะ
ใช่เฟซบุ๊ก ดอทคอม สแลช ด็อกเนชั่นที
วันนี้ลาไปก่อนโอเค ปะ